ฟิลเลอร์ฉีดตำแหน่งไหนได้บ้าง ที่วินเซนต์คลินิกของเรานะคะ เราจะฉีดฟิลเลอร์ที่ตำแหน่งขมับ ใต้ตา แก้มส้ม แก้มตอบ กรอบหน้า คาง และก็ร่องแก้มค่ะ ฟิลเลอร์อันตรายไหม และจะตกค้างหรือเปล่า สำหรับตัวฟิลเลอร์เองนะคะ ถ้าเป็นฟิลเลอร์นะที่ผ่านการรับรองจากองค์การอนามัยโลกหรืออย.นะคะ ก็จะไม่มีอันตรายใดๆค่ะ ก็จะขึ้นอยู่กับประสบการณ์ของแพทย์ผู้ฉีดนะคะ ฟิลเลอร์เนี่ยไม่ตกค้างนะคะ มันจะค่อยๆสลายไปตามกาลเวลาค่ะ ข้อห้ามหลังฉีด ห้ามทำอะไรบ้าง ข้อแรกเลยนะคะ ห้ามกดคลึงนวดในบริเวณที่เพิ่งฉีดไปนะคะ ข้อ 2 นะคะ ห้ามกิจกรรมต่างๆที่เกี่ยวกับความร้อนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอบซาวน่านวดหน้าเลเซอร์นะคะ ประมาณ 2 สัปดาห์ค่ะ ข้อ 3 นะคะ พยายามดูแลความสะอาดบริเวณที่ฉีดอย่างเคร่งครัดนะคะ เพราะว่าอาจจะเสี่ยงต่อการติดเชื้อได้ค่ะ ข้อ 4 นะคะ งดแอลกอฮอล์ประมาณ 24-48 ชั่วโมงค่ะ ข้อ 5 นะคะ อย่าออกกำลังกายหนักจนเกินไปนะคะ เพราะจะทำให้บริเวณที่ฉีดนะคะ เขียวช้ำขึ้นมาได้ค่ะ ฟิลเลอร์จะอยู่ได้นานแค่ไหน โดยส่วนใหญ่นะคะ ก็จะมีอายุราวๆ 6 เดือนเป็นต้นไปค่ะ จนถึง 2 ปีเลยค่ะ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับการดูแลตัวเองของคนไข้ด้วยค่ะ ใครที่ควรฉีดฟิลเลอร์ ก็ต้องเป็นคนที่มีปัญหาเกี่ยวกับรูปหน้าต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นตรงที่ขมับนั้นตอบลงไป หรือหน้าแก้มนั้นทรุดลงไปตามกาลเวลานะคะ หรือตรงบริเวณใต้ตาที่มันโบมันลึก หรือคนที่อยากได้ความคมชัดนะคะของกรอบหน้า หรือคนที่แบบคางสั้นนะคะ อยากจะเติมคางมาโดยที่ไม่ศัลยกรรมก็ฉีดได้ หรือบางคนนะคะ อยากจะฉีดบริเวณปากให้ปากดูเกาหลีสวยอวบอิ่มหน้าสุกเนี่ยก็ทำได้ค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ การฉีดฟิลเลอร์นะคะ ควรได้รับการประเมินจากแพทย์ผู้เชี่ยวชาญก่อนค่ะสำหรับใครนะคะที่อยากฉีดฟิลเลอร์นะคะ สามารถเข้ามาประเมินได้ที่วินเซนต์คลินิกค่ะ